สวัสดีทุกคนนะครับอยู่สู่ช่อง Rachamo กับผมSIRAPAT สินสวัสดิ์นะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณซันเดย์แล้วครับแล้วก็ เพื่อนทั้งคันเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป ที่ไหนนะกาญจนบุรีนะครับเป็นทริปรถไฟนั่นเอง นะครับเรามากับรุ่นน้องด้วยนะครับอยู่นั่งหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ อะไรนะ สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดิน นะครับ ไปขึ้นรถไฟกันนะครับใช่ไหมคุณภูมิ
เอ๊ะเขามาตรวจเขามาตรวจบัตรอ่ะ
<laughs> เยี่ยมตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะตอนนี้เราก็4คน นะครับ นี่เราก็ โบกี้มีพวกเราแค่ใช่ไหมครูโบกี้มีแค่ เรา
อันนี้ทำอะไรอยู่
มีแค่พวกเรา ถ่ายคลิปครับครู
เหรอ
ครับ
ถ่ายคลิปลงลิเฟน
โบกี้นี้มีแค่เรา
เย่
แทรกมาหน่อย
อ๋อ เยี่ยมเลย นี่ก็ประมาณนี้ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 เป็นเวลา6:26 นาทีนะครับ อีก4นาทีก็เดี๋ยวรถไฟก็จะออกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เอา เราก็จะมีพี่ฟูนะครับ ที่คอยถ่ายรูป นะครับแต่เฮ้ย นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ เราก็นั่ง รถไฟนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่นครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะ ลงที่สถานีนครปฐมเพื่อไปซื้ออาหารเช้ากินกันนะครับ ดูตอนนี้แล้วเราอยู่กับคุณชนะพลนะครับซึ่งกำลังกิน ปอเปี๊ยะ โมจินะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราลงไปที่สถานีนครปฐมเราจะลงไปซื้ออะไรกันนะครับ
เอาเลยเนาะ
เขาไปหน้าจอเลยสิ เป็นไงบ้างครับแสนพลวันนี้ นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา <laughs> เวนตอนนี้เป็นเวลา 10:46 นะครับ นี่คือบรรยากาศ บนรถไฟ นะครับ ก็ถือว่ารวดเร็ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาโดดหอกันนะครับ โอ้โห
ได้เลย
โห
ได้เลยอุ้ยปื้มคนแรกไหม
ฮะ
ปื้มคนแรกไหม
คนแรกเลยเหรอ ทำไมไม่กลัว
ไม่ได้กลัวอยากเล่นแต่ว่า
อ่ะดอกทองเอาไปช้าหน่อย
แต่ว่าก็น่ากลัวแต่ว่าอยากเล่น
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าจะเล่นยังไงซี่ไปเปล่า เมยไปเปล่า เมยขึ้นมาเลย เมยขึ้นมาเลย เดี๋ยว พร้อมไหมครับทุกคน
เมย
นั่งเลยเหรอ
นั่งเลย
นั่งเลยเหรอ
เจ็บไหมเมยเจ็บไหม
นะครับขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราเคลื่อนที่จากนี้ไปประมาณ150 เมตรนะครับเมื่อหยุดนิ่งแล้วนะครับจะมีสตาร์อยู่ด้านล่างคอยบอกอีกหนึ่งครั้งนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยนำมือขวาของเรามือขวานะครับจับเชือกที่อยู่ตรงหน้าท้องนะครับทิ้งลงด้านขวามือของตัวเอง จากนั้นนะครับขั้นตอนที่สองนำมือขวาของเราอีกครั้งครับมาปลดเชือกออกจากหน้ารอก ปึ๊บปลดออกปึ๊บแล้วก็นำมือขวามือนี้มาดึงเส้นนี้ มือขวานะครับเราจะจับในลักษณะประคองไว้เราจะไม่กำแน่นนะครับจากนั้นนำมือซ้ายมาจับที่หน้ารอกมือซ้ายมือขวาจับนี้ไว้ประคองนะเอามือซ้าย จับมันเป็นจักรยานเราอะ กำนะครับรอกนะครับในการทำงานของมันนะครับเมื่อเราตกใจขอย้ำนะเมื่อเราตกใจปุ๊บกำแรง รอกไม่ทำงานนะครับจะเป็น safety แทน เพื่อเราตกใจหรือเราไม่กำก็ไม่ตกนะหยิบ500 500
อย่าไปกำใช่ไหมพี่
วิธีการกำของมันให้มันทำงานก็คือหนึ่งเราค่อยกำเบาๆเราจะทำงานนะครับ เมื่อลงถึงพื้นแล้วสายตาก็มองพื้นไว้อันนี้ก็จับประคองเชือกไว้ เมื่อถึงพื้นแล้วจะมีเจ้าที่อยู่ด้านล่างอีกหนึ่งคน มีแค่นี้มีสามขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่ง ทวน จับเชือก
จับเชือกโยนไปทางขวา
จากนั้นขั้นตอนที่สองปลดเชือกจากหน้าลอกขั้นตอนที่สาม มือซ้ายมาบีบค่อยๆบีบบีบแค่นี้นะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติ
ขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สองอะไรนะ
งงไหมคนทำ เนาะไม่งงนะ
บอกว่าเจ้าที่รอข้างล่างหรือว่าเจ้าที่รอข้างล่าง
ไหวอยู่ สำเนียงได้นะไปอยู่
เดี๋ยวเราจะเป็นผู้เสี่ยงตายคนแรก ผู้กล้าเป็นผู้กล้าคนแรก
หนึ่งก็หนึ่งก็หนึ่งเอาหนึ่งนะ
<laughs> จับมือเดียวได้ใช่ไหมพี่
จับมือเดียวได้ครับ
โอเคพี่
พร้อม
พร้อมยัง ยกขาขึ้น พร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมอะไรครับ
เอ้ย
ไอ้ตี นี่ อุ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ อู้น่ากลัว เฮ้ยตีไปไหน โอเค อันนี้ก็เป็นผู้กล้าตายนะครับ
หน่วยกล้าตาย
ที่เขายังไม่รู้อิโนอิเนอะไร
ยังไม่รู้ชะตากรรมนะครับ
นะครับยังไม่รู้ชะตากรรมใช่
ว่าแรงจีมจะแรงขนาดไหนตรงนี้
เฮ้ยแรงจี เยอะถือว่า ทำให้ตกใจอ่ะ
ก็ 2.5 จีได้
<laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นกันนะครับ ส่วนขึ้นทางไหนวะ มาแล้ว ครับทุกคนมันใกล้มากันแล้วนะครับนี่มันกรีดร้องกัน
สู้ๆได้สู
สู้ๆครับสู้ๆ
สู้ได้สู
โยนหย่อนขาลงมากัน โอเค ครับเรามาดูกัน <laughs> มีการหยอกล้อกัน
รอดแหละรอดแหละดูออกรอดแหละ
ใครวะเนี่ย
สู้ๆนะสู้
สองคน
เฮ้ยระวังนะระวังนะ จับไปยีนะตรงนู้นอ่ะโอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
รวมแล้วตรง รวมแล้วล่อง
เรียบร้อย นะครับ
อาจริงไหมท่านผู้หญิงมันวิ่งช้ากว่าเราเพราะว่า เราหนักกว่า
ใช่ใช่ใช่
มันก็ทำความเร็วไวกว่า
ป่า
ไปแหละท่านเพราะว่ามันหนัก
โอเคก็พอหอมปากหอมคอนะครับดูประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำการกลับขึ้นไปที่ จุดรวมพลนะครับเพื่อนเรา นะครับ เฮ้ยที่นี่บรรยากาศดีนะแบบมีผีทรงผีเสื้ออะไรพวกนี้ด้วย
แต่ว่าผีเสื้อขาวผมมา
เฮ้ย ทิกเกอร์ทิกเกอร์ทิกเกอร์แอคโชเนิร์ดหน่อยทิกเกอร์ นี่ ทิกเกอร์แอมบดิน นี่ นี่แอคโชเนิร์ดหน่อยเกอร์แอคโชเนิร์ดหน่อย เยี่ยมเลย เอามาดูนี่ต่อ ฟ้า
หน้ามาครับปล่อยมือก็ไม่เป็นไรครับ
ฟ้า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 หนึ่งสองสามมุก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  บ๊ายบาย ไปดูแล้ว แรงจีตอนดึงกลับอ่ะ ใช่ มันจะโหดนิดนึง
กับตัน
นี่ เอาไม่มีใบเตยให้กำลังใจเหรอ ไม่มีใบเตยให้กำลังใจเหรอ
ใบเตยดีกว่าใบเตยอยู่ไหน
ใบเตยอยู่ไหนแท้
อยู่ไหนครับ ใบเตยอยู่นู่น
ใบเตยอยู่ไหนวะ
ทดสอบความเป็นชายที่แคท
ใช้กับใครอ่ะ
แท็กอย่ากรีดนะ
จะไม่ดีด้วยจะไม่ดีด้วยเดี๋ยวไม่
นี่ โอ้
Oh my god.
ใครอ่ะ
ใช่เหรอ
ใครอ่ะ
กัปตัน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 
No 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 กัปตัน
กัปตันเหรอ
กัปตันโอเคเปล่าโอเคเปล่าโอเคโอเค yes yes โอเค of course yeah กัปตันกูไม่ตาย
เนี่ย เรามาดูทิกเกอร์ อุ๊ย ไอ้นี่กัน เกอร์เสร็จแล้วยัง เนื้อพร้อมนะ
โอเคจับบาบนจับบาบน ไปพร้อมกันนะครับไปพร้อมกัน พร้อม พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมโอ้
ว้าวทิกเกอร์ไปแล้วทิกเกอร์ผมไปนู่นแล้ว นี่เราไปดูข้างล่างนะครับดี ทั้งหมดในนี้หมดเลยนะครับ นี่ เรา นี่เลย ยังอีก ไปเราลงกัน นี่เลยนะครับ
บีบลงมานิดนึงครับ บีบครับ โอเคครับบีบมา
บีบแล้วเดี๋ยวลงมาเองบีบแรงๆก็
บีบค้างไว้ บีบค้างไว้
ตัวมันเบากว่าพี่
มือนี้ส่งเชือกดันขึ้นไปครับ มือซ้ายบีบรอบมือขวาส่งเชือกดันขึ้นครับ มือซ้ายบีบลงแล้วครับ บีบค้างไว้เลยนะครับมือซ้ายบีบค้างไว้เลย มือขวาดันเชือกส่งครับ เชือกข้างล่างครับ โอเคครับลงแล้วครับ โอเคครับ บีบค้างไว้ เชือก เบา
ตัวเบา
เหมือนกันเมื่อกี้เล่นยิงช้าอย่าง การส่งการ
No, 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 no,
เอ๊ะ
เอ้ย <laughs> เฮ้ยต่อใจ teacher แมท teacher เบตันนะครับ นี่